ในกรณีที่เราถูกละเมิดสิทธิ์ แต่ปี สี่สิบ นะคะ ภาคประชาชนสมัชชาคนจนขึ้นมา เก้าสิบเก้า วัน รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เกิดขึ้นบอกว่ามันเป็นของประชาชน แต่พ่อฉันฟังอยู่ตอนนี้เนาะ จะผสมลาวไปนำ พ่อฉันฟังอยู่ตอนนี้ รัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ย
รู้นะ มันจะไปหลอกเขาไม่ได้นะ
คือความพอใจเราก็อยากได้ให้มาแก้ไขในรัฐธรรมนูญเนาะ เพื่อให้พี่น้องได้พึ่งพาต่อไป เพราะว่าเราเสียรัฐธรรมนูญกับฝ่ายเผด็จการ ในกรณีเรียกตั้งมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นของเฮาเลย แต่ตอนนี้เรากลัวเป็นมันไปสู่จุดนั้น เพราะว่ามันเป็นรัฐบาลผสม อันนี้ข้อหนึ่งนะคะ เป็นรัฐบาลผสม แล้วเราจะทำยังไงในกรณีที่เราจะได้ประชาธิปไตยปี สี่สิบ กลับมา แต่ว่าถ้ารัฐบาลผสมก็ต้องดูว่าตัวไหนที่จะเอาไว้ให้สอดคล้องกับประชาชน เป็นหลักของปี สี่สิบ คือกรณีที่ว่าเจ้าล่างไปแล้วไหมอ้าวทหารล่างไปแล้วไหมฝ่ายเผด็จการล่างไปแล้วไหม แต่ว่าตัวมันดีน่ะ รัฐบาลชุดนี้หยิบมาใส่อีกได้บ่ เอามาเฮ็ดรัฐธรรมนูญใหม่ได้บ่ เกิดขึ้นใหม่ได้บ่ นี่คือกรณีที่เฮา เพราะฉะนั้นที่ได้มาปี สี่สิบ มันไม่ใช่ได้มาด้วยเสน่หา มันไม่ใช่มาจากการเลือกตั้ง มันมาจากภาคประชาชนผลักดันให้เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นฉันว่าตอนนี้นะ ตอนนี้ความความคาดหวังของภาคประชาชนที่เลือกนะสองพรรคเนาะสองพรรคคือพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยได้มา และสิกล้าคดโกงประชาชนอยู่บ่เนาะสิกล้าคดโกงประชาชนอยู่บ่ มันจะต้องกฎหมายนี้จะต้องสอดคล้องกับภาคประชาชน เพราะว่าเขาเรียกมา ถึงว่าก้าวไกลสิว่าได้ไปเป็นรัฐบาล ก็เป็นคนที่เสียสละให้กับพรรคที่สองขึ้นเป็นรัฐบาล รัฐบาลก็ไปรับปากกับประชาชนหรอว่าจะช่วยเหลือประชาชน นี่คือฉันบอกว่าเป็นเรื่องที่ฉันสู้ในปีสี่สิบ ท่าน ฉันสู้ เก้าสิบเก้า วันมานานนอนหน้าทำเนียบรัฐบาล สู้ได้มา เพราะฉะนั้นกรณีที่ตอนนี้เนาะรัฐบาลมาจากภาคประชาชน เป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสอง ถึงว่าหนึ่งสิได้เป็นฝ่ายค้าน ก็ต้องดูแลในเรื่องนี้ให้เต็มที่ มันไม่ดีต้องบอกภาคประชาชนจะได้ขึ้นมาแม่นบอกพี่น้อง เราจะขึ้นมาเพื่อจะเอาประชาธิปไตยของเราคืน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำแบบภาคประชาชนที่เลือกมา อย่าหวังว่าคุณจะได้เกิดในอนาคต เพราะฉะนั้นเราจะเอาชีวิตของเรากลับคืนมาให้ได้ขอบคุณค่ะ